เวลาไปโรงเรียนอะหนูขี้อายมาก หนูแทบจะไม่พูดกับใครเลย ไปเปิดสมุดเขาเรียก friendship friendship
อ่า
แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์น่ะในสมุดอะเพื่อนเขียนว่า ขอให้โตไปมีผัวฝรั่ง มีผัวฝรั่ง
เฮ้ยแสดงว่าเราแบบ
เพื่อนผู้ชายเขียนว่าพันอย่าบ้าฝรั่งให้มันมาก
ชัดเจน
แบบนี้พูดจริง
วันนี้เนี่ยคุยเรื่องความรักจริงๆ
ถามสเปคเลยไหมล่ะ
ไม่แต่ว่าแบบรู้สึกว่าช่วงนี้เทรนด์หนุ่มตี๋ก็มาแรง
อันแน่แนวไหนมีไหมเพราะตีเดี๋ยวนี้มันมีหลายแบบ
ตี feel ไหน
คือหนูอะเป็นคนชอบคนพูดมาก
อืมประเด็นคนนั้นที่มันเป็นช่วงนี้มันเริ่มเป็นตี๋แล้วอะ
อ๋อ
หน้าตาโบกบุคลิกมัน
มันคือใครใช่
เออ
คือคน
กูไปถึง
เออเออ
ไหน
นั้นแหละ
ไทยชยานนท์ค่ะ
ไทยใช่อ๋อไทยวง
วันนี้เราจะไปเจอน้องพัน โฟร์อีฟ กันนะคะทุกคน ต้องบอกว่าน้องพันเนี่ยเป็นคนที่ฉันแบบเมนอินสตาแกรมชีบ่อยมาก เพราะว่าชีแซบชีจึ้งแบบ taste
ล่าสุดอ่ะเพิ่งเต้นเพิ่งเต้นกับใครปะน้องปาล์มเพอร์เซสปะที่มันแบบโอ้โหมันสุดๆอ่ะไป
ฉันชอบนางมาก แล้ววันนี้แต่งหน้าเกาหลีมากให้เข้ากับน้อง ฉันจะเตรียมผิวนิดนึงก่อนไปเจอชี
อุ้ยเอาด้วยดิ
feel glow feel ฉ่ำเพราะว่าชีเด็กไง
เธอ
อุ้ย
ฉันมีสิ่งนี้เหมือนกันค่ะนี่
ไอ้ก้อยรู้จักปะ
ดันบ่ารู้จักค่ะเพราะเจ๊เคยพูดให้ดิฉันฟังอยู่แล้ว
เธอนี่คือขวดที่ห้าหรือหกของฉันแล้วอะที่ใช้อะ
เจ๊ ของฉันอะเพิ่งขวดแรกฉันกำลังตามเธอไปแต่ว่าใช้มาเยอะแล้วคิดดูดิตั้งแต่รอบเราไปเกาหลีอะ
ฉันชอบมาก ขอเรียกชื่อ product ให้ใครที่ไม่เคยรู้จักน้องดันบานะคะ อีกทีนึงคือเขาคือตัว White Truffle First Spray Serum
แย่
เป็นแบบเซรั่มแบบฉีด ซึ่งใช้ได้ทั้งก่อนแต่งหน้าแล้วก็หลังแต่งหน้าเป็น setting spray ได้ด้วย
อืม ปกติคือมันเป็นส่วนหนึ่งของสกินแคร์ฉันเลยฉันแบบใช้ใช้เป็น
อืม ตัวแรกใช่ไหม
first serum ใช่ตัวนี้
เหมือนกันเธอแล้วเราก็ลองดูนะ สมมติว่าเราฉีดใช่ป่ะ เซตแบบปล่อยให้มันเซตบนผิวสักแบบหนึ่งผิวมันจะ glow เว้ยดูดิ
Glow คุณพี่คนนี้จะเป็นคนป้ายยาก็ตลอด แล้วน่าจะพูดตลอดว่าหัวสเปรย์ของน้องคนนี้เนี่ยละเอียดมาก เวลามันกระจายมันฟูมันจะแบบมันจะ
เออ
ใช่เธอลองฉีดยัง
ฟิล
คือมันแบบโมเลกุลมันเล็กอะมึง
ฉีดแล้ว
เข้าใจไหมเวลากูฉีดแล้วกูบอกเฮ้ยเขาทำเลิศมาก
เวลาก่อนใช้ทุกคนต้องเขย่าก่อนมันจะเป็นสองชั้นแบบนี้เห็นปะ
เออ
แล้วเวลาใช้อ่ะมันจะเขย่าแล้วเป็นอย่างนี้นี่
ต้อง ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าเขาเป็นเนื้อเซรั่มชั้นหนึ่งเหลือก็เนื้อน้ำมันข้างบนชั้นหนึ่งใช่ปะแต่ว่าอยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวค่ะ
นี่ เออ
เพราะว่าเนื้อน้ำมันเขาเขาทำออกมาให้มันเบาผิวมาก ไม่เหนียวไม่
ใช่
คือ
เหนอะไม่เยิ้ม
ใช่ถูกต้อง
even ว่าประเทศไทยจะแบบอากาศลงอากาศร้อนแต่ว่าตัวเนี้ยคือเอาอยู่มากๆใช้มาแล้ว
ซึ่งสำหรับฉันนะยิ่งฉันเป็นคนผิวแห้งฉันจะชอบอะไรแบบนี้มากมัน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 เร็ว
ถูกค่ะ
แต่ว่าเหมาะกับมึงมาก
ซึบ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 แล้วก็
ใช่
glow ด้วย setting ด้วย
สมัยก่อนเวลาไปเกาหลีคือต้องไปเหมาจาก Olive Young เพราะเขาเป็นสินค้าอันดับหนึ่งติดฮิตตลอดกาลของ Olive Young
ใช
เออ
แต่ปัจจุบันไม่ต้องแล้วนะจ๊ะ
่
ใช่แล้ว
เอ้า
ชีมี official store ที่ไทย
คือไม่ต้อง pre-order แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องแบก <laughs> ไม่ต้องหนักกระเป๋า ไม่ต้องเพิ่มน้ำหนักกระเป๋า
สั่งได้เลยทั้ง TikTok Shop แล้วก็ Shopee นะคะ
ก็คือซื้อง่ายมาก
สบายๆ ถูกต้องมี Official Store เรียบร้อย
ฉันดี ดีใจมากเพราะว่าอันเนี้ยคือเวลาซื้อฉันซื้อมากกว่าหนึ่งขวดนะเวลาไปเกาหลี
ใช่มันต้องมา
เพราะว่ามันต้องตุนแต่ว่าทีเนี้ยคือไม่ต้องตุนแล้วเราสามารถซื้อได้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะทุกคนที่ไทยแล้วตอนนี้
ดาราเกาหลี ช่างแต่งหน้าเกาหลี makeup artist เกาหลีก็คือใช้กันทุกคนเพราะฉะนั้น
เรา เราต้องฉีกกันสักหน่อยเธอ
confirm นี่นะก้อย แล้วเธอทิ้งแป๊บหนึ่งรอให้สเปรย์มันเซ็ตบนผิว
อืม
คุณเนี่ยเห็นปะมันจะมีความแบบ
ใช่หน้า glow
glow glow
และอันเนี้ยคือเธอใช้ก่อนแต่งหน้า
ใช่ก่อนแต่งหน้าด้วยแล้วก็หลังแต่งหน้าใช้ได้ด้วยเป็นการแบบ
อืม
fix
อ่ะ
พร้อมยัง
พร้อมฉันจะไปแต่งหน้าเพิ่มอีกนิดหนึ่งเพื่อไปเจอยายตัวจี๊ด
ฉันด้วยเหมือนกัน
ฉันพร้อมแล้วฉันแต่งเสร็จแล้ว setting
Let's go
เราต้องไปเปลี่ยนลุคนิดนึงเนาะ
เออเออเออเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงค่ะ
เออใช่ Welcome หมวยเล็กค่ะสวัสดีค่ะ
เย
สวัสดี
เข้า
้
คุณพันคุณพันช์
สู่ยังไงไหนเล่าของเรา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงไหนเล่า
จริงๆพันเป็นคนที่ฉันอยากให้มายังไงไหนเล่ามากเพราะว่าจริงๆชีเป็นคนแบบดูเมาสนุก
สวัสดีค่ะ
เป็นเด็กม
<laughs> หรอั
นๆเด็กแซ่บ
จริงจริงหรือเปล่าเป็นคนมาสนุกไหม
ใช่
บ้า
ไม่หรอ
ปกติไม่ใช่สายเมาส์
อ่ะแต่ว่าเรื่องของ
ฉันเมนอินสตาแกรมนางบ่อยมากเพราะว่ารูปมันจึ้งมันแบบ
ไม่แล้วหนูก็ตามพวกพี่ทุกคนเลย แล้วก็แบบเออทุกคนมีแบบเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีสไตล์ มี taste ของตัวเอง
เอกอ่ะเดี๋ยวยังไงนะเอกลักษณ์ยังไงนะ
เออเอกอะไรยังไง
เอกอะไรยังไง
มาเซ
พี่ดีมอาจจะแบบเป็นความแบบติดหวานนิดนึง แต่ก็มีความเซ็กซี่ด้วย
เออ
ติดหวานติด
อ่า
หวานอมเซ็กซี่
หวาน
หวานเซ็กซี่
สมมตินี่อยู่
เออ
โฟร์อีฟ เป็นใคร
ฮะหนูให้ไอเวอร์ชันโตแล้ว
อ้า
ใช่
เฮ้ยไอเธอโตแล้ว
เออใช่ดูดูอะไรอ่ะ
อ่ะโตแล้วอ๋อ
เซ็กซี่นะเว้
เ
จริงเซ็กซี่ขึ้น
ยเออ
ออ
เออ
อ่ะพี่ก้อย
ยี่สิบแล้วโตแล้ว
เออเออ
พี่ก้อย พี่ก้อยจะมีความแบบเท่
เออ
เออ
แต่ว่านี่รู้สึกว่าพี่ก้อยเป็นคนที่มีเซ็กซ์ appeal สูงมาก
เออ
เออเป็นไง มวยฉีดเจอกู
เออ สูงมากสูงมาก
เอาจริงๆจริง
ถ้าถ้าเป็นคนหนึ่งในในโฟร์
ในโฟร์
เออเป็น
อี
อีฟเป็นใคร
โฟร์อีฟ พี่จะอยู่กับใครดี
พี่โจแต่มีผสมความเป็นพี่มาอีกนิดหนึ่ง
อ๋อโจกับ
อ่ะ
เป็นผสม
ไมค์ผสม
mix mix
กัน
กันเออเป็น
เออ
ผสม
นี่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 คนนี้
คือพี่อาร์ตี้อาจจะมีความแบบเก๋เขารู้สึกว่าเขาจะมีความแบบเป็นคนสวยคนเก๋
เออ
เฮ้ยหรือจะเป็นเธอ
แล้วก็ชิคนิดนึง ถ้าเปรียบกับ โฟร์อีฟ หรอ ถ้าไม่เป็นหนูเองถ้าไม่เป็นหนูเอง
แต่มีความ
เป็นคนแก่
แต่มีความคล้ายจริง
แต่วันนี้เรามาแบบขัดลุคแบบลุคหวานนิด
ใช่แบบน่ารัก
ทำไมวันนี้ถึงหวาน
นึง
in love หรือเปล่า
ฮะ
เฮ้ย
ผ่าน reaction เนี้ยมันจะโดน
เก็บเก็บเก็บ
มันจะโดนซูม
คือหนูอ่ะไปทำ
นี่แหละ
อ๋อ
การบ้านมาหนูไปดู
เออ
challenge challenge มันบอกว่าถ้าสมมติว่าต่อว่าแบบโสดเลยอ่ะ
เออ อะไร เออ
มันจะไม่มีคนถามต่อ
อ๋อ
โอเค
เออ
มันทำให้ดูมีอะไรมากขึ้น่
ใช
ให้คนแบบสงสัยเล่นไม่งั้นมันจะดู
อ่าเอ๊ะ
เออ
แบบเปิดเผย
มีหรือ
หรือไม่ม
มี
ไม่มีนะ
ี
แต่จริงๆเห็นอย่างเงี้ยทรงซ่าแต่จริงๆเธอก็ไม่ซ่านะเธอเธอไม่ค่อยเที่ยวขนาดนั้นปะ
ใช่ คือหนูหนูรู้สึกว่าในชีวิตประจำวันของหนูอะไรเงี้ย เราทำงานตรงเนี้ยมันเจอคนเยอะมากแล้ว
เออเหนื่อยละ
อ่
อ๋อมันเหนื่
แล้วเหมือนหนูแบบใช้
า
อยใช่ปะ
energy ไปเยอะแล้วอะไรเงี้ย พอแบบมันทำงานเสร็จปุ๊บก็เลยรู้สึกว่า เหนื่อยแล้วอะอยากแบบอยากกลับบ้านนอนดีกว่า
อืมอืมวันนี้เนี่ยคุยเรื่องความรักจริงๆ
ถามสเปคเลยไหมล่ะ
ถามเลย
ถามเลย
โอ้เข้าเรื่องเลย
สเปคเราเป็นแบบไหน
ถามสเปคเลยชอบชอบคนยังไง
ตั้งแต่หนูเด็กๆเลยอะหนูว่าชอบฝรั่ง
อ่า
อืมลูกครึ่งเหรอ
คือหนูอะวันนั้นว่าง
เออ
ไปเปิดสมุดเขาเรียก friendship friendship
อ่า
พี่รู้ป่ะว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์น่ะในสมุดอะเพื่อนเขียนว่า ขอให้โตไปมีผัวฝรั่ง มีผัวฝรั่ง
เฮ้ยแสดงว่าเราแบบ
เพื่อนผู้ชายเขียนว่าพันอย่าบ้าฝรั่งให้มันมาก
ชัดเจน
แบบนี้พูดจริงในสมุด friendship
แสดงว่าเรา แสดงว่าเธอ express อยู่แล้วว่าเธอ
express มากตั้งแต่เด็กแล้ว
แป๊บนึงเธอมีที่สุดของเธอไหม
อ๋อ
ถ้าถ้าตอนเด็กหนู เราดูไททานิกไงเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
ชอบ
พระเอก
เลโอนาร์โดดิคาปิโอ
ดูไททานิกลีโอนาร์โดดิคาปริโอตอนนั้นหนูเคยพูดกับพ่อว่าป้าหนูอยากย้อนเวลากลับไปตอนนั้นเพื่อไปเกิดใหม่จะได้เกิดทันยุคเขาหนูชอบมาก
โอ้แต่ แล้วเราจะพาตัวไปเจอเขาไหม
คือชอบมากจริง
ฮะก็อาจจะไม่แต่ตอนนั้นอาจจะฟินไปด้วยกัน
เออ
ๆอ่
โอเค
เออเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาแบบ
อ๋อโอเค
า
feel แบบเลโอนาร์โดไม่ไม่หูฝรั่งเลยนะ
ตัวท็อป
ไม่แต่ว่าแบบรู้สึกว่าช่วงนี้เทรนด์หนุ่มตี๋ก็มาแรง
อันแน่ แนวไหนมีไหมเพราะตีเดี๋ยวนี้มันมีหลายแบบ
ตี feel ไหน
คือหนูอ่ะเป็นคนชอบคนพูดมาก
อืม
อ๋อเหรอ
เอาตรงปะ ใช่ถึงหนูจะดูเป็นคนพูดมากแต่ว่า
เฮ้ย
เธอชอบคนที่พูดมากกว่าเธอเหรอ
ใช่เวลาที่เราอยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยหนูจะเป็นโหมด save พลังงานแหละ
อ่
อืมเราจะเงียบ
เพราะว่าเหมือนเราเริ่มแบบ เราเริ่มเงียบเราเริ่มเหนื่อยใช่ไหมเราก็เลยเหมือนแบบอยากฟังใครสักคนหนึ่งพูดมากแทนเราบ้างอะพี่
าเราเริ่มเหนื่อย
ซึ่งคนนั้นคือ
อืมอืม
คนนั้นคือ
มึงอย่าคือกูเสียว
โอ้เออแต่กูกูตื่นเต้นเหมือนกันอะ
มึงอย่าคือ
แล้วกูกลัวกูกลัวมันเป็นคนเบอร์เบอร์มันก็ใจปะเออเธอพูดอะกูตกใจอะ
เสียว
พี่ดีมคือกะแบบเล่นที่เผลออะ
ซึ่งคนนั้นคือ
อืมอืม
แบบ รู้แล้วว่าเลย
แล้วแบบไหนที่ไม่ชอบแบบ red flag
เออมี red flag ปะ
เราว่าคนเห็นแก่ตัว
ไม่ชอบคนไหนกับตัว
อืมอืม
เหมือนแบบคิดถึงแต่ตัวเองอะไรเงี้ยไม่ได้คิดถึง
อืมอืม
partner ของตัวเองด้วยว่าเขาว่าเขาจะรู้สึกยัง
อืม
อืมอืม
ไงแบบ
เจ้าชู้ได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
friendly ได้ไหม
เพื่อ บางคนอาจจะดึงดูด
เป็น
friendly เพื่อนผู้หญิงเยอะได้ไหม
แต่พูดเก่งก็มีสิทธิ์ friendly อยู่แล้วปะ
เออ
คือหนูรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะมันขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นอะให้ความสำคัญเรามากแค่ไหน
อ
คือเขาสามารถ
อืม
ื
friendly ได้มีเพื่อนผู้หญิงได้แต่ว่าถ้าเขาอะ
ม
prioritize เราอะให้เรารู้สึกสำคัญได้อะ
อ่ะฮะ
อ๋อโอเค
ทุกอย่างมันโอเค
อ่
อ๋อ
เออ
าก็คือถ้าทำให้เราไว้ใจได้ fine
ก็พอแฟร์แฟร์
ใช่
ถ้าชอบจีบไหม
หนูจะเป็น feel แบบพยายามเข้าไปแอะแอะมีบทบาทในชีวิตเขานิดนึง
ให้เขา
ให้เขา
คือเราเนียนเข้าไปเอง
เห็นเราในสายตา
ใช่ให้เขาเริ่มรู้สึกนิดนึงว่าแบบอุ้ยมี moment กับคนนี้เยอะว่ะหรือว่าหรือว่าจะจีบคนนี้ดีหมายถึงว่าแบบให้เขาเริ่มคิดครับครับ
ไปอยู่กับวิโอเลตปะ
<laughs> ก็ก็อยู่ด้วยกัน
ปะ
ไม่
เยอะ
ไปอยู่กับวิโอเลต
แต่ซึ่งเราเนียนไหม
อ่ะแล้วแต่คนรู้สึก
อ่า
อ๋อ
ว่าเออบางคนก็เนียนอยู่ เออ
ไม่ตอนหนึ่งพันยังไม่ได้ตอบเลยว่า reference คนนั้นที่มันเป็นช่วงนี้มันเริ่มมันตีแล้วอะ
กูยิ้มก่อน
อ๋อ
หน้าตาบวกบุคลิกมัน
มันคือใครใช่
เออเออ
คือคน
กูหมายถึง
เออเออ
ไหน
อันนั้นแหละ
มันมันก็มีอยู่
ใคร
ใครวะกูตื่นเต้นน่ะ
มันยิ้ม
ใครอ่ะ
ไอ้ห่า
หนูก็ตื่นเต้นเลยพี่ก้อย
กูลุ้นมากกูลุ้นเหมือนเรื่องของกูเองอะอ่ะเร็วตอบเร็ว
ได้นะ กูลุ้นเหมือนกันเพราะว่ามันเว้นจังหวะด้วย
เออ
โอเค ไทยชยานนท์ค่ะ
ไทยใช่
อ๋อ
โอ้
อ๋อไทยวงแบบ
บา
ยบ
อ๋อบาส
สเหรอ
า
เห
ใช
สแต่น้องไทยน่า
รอ
่
รักจริงอ่ะแต่ไทยดูเป็นคนที่ดูพูดจริงสมมติแฟนคลับน้องไทยไม่ได้สมมติว่าคิดภาพดูเป็นคนที่เมาส์กันเก่งคือไม่ต้องเป็นอะไรกันเลยอะเป็นเพื่อนกันอะดู
เออคู่เก่งเออคู่เก่ง
เป็นเด็กเมาส์
เป็นแบบ
คู่
ไม่แต่ว่าเราเราเราชี้แจงก่อนคือเราอะชอบแบบเป็น
อ่ะ
feel แบบ เอฟ ซีเพราะ
เออน่า
อ่าโอ
เออ
รักไทยน่า
ว่าเรา
เค
รักจริง
ชื่นชมเขา
ชอบ ใช่
ซึ่งซึ่งอย่าง
เพราะว่าหนูแบบชอบดูเขาแบบพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วเราชอบคนตลกด้วย
เขาก็ตลก
อ่าเขาติดต
เออ
ใช่ไทยตลก
ใช
ลก่
พี่ได้ยินมาอีกคนนึง
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าพันจะต้องขึ้นรถ ambulance ขึ้นรถ ambulance
แอมบูเลิฟ
อ๋อแอม
คือถ้าคนแบบ ambulance อะ
พี่หนู
มีคนขึ้นคือนี่เอง เพราะว่าโดนเอียทีมตบมึงเป็นครั้งแรกที่เอียทีมยกมือขึ้นมาจะตบโอ้
ให้อภัยพี่ด้วยให้อภัยพี่ด้วย อะไรไม่
เมื่อกี้
แอมบูเลิฟคือรถบัสจะพาไปรับ
ambulance ใช่เขาบอกว่าถ้าพันต้องขึ้นกับคนหนึ่งเขาอยากให้ขึ้นกับเจฟซาเตอร์เนี่ยมันยังไง
มันสู้กันยังไงตอนนี้ เจฟซาเตอร์กับไทยตอนนี้มันสู้กันยังไง
คือเรารู้สึกว่าพี่เจฟเนี่ยเรายกขึ้นหิ้งแล้ว
เอ
อ่
เออเรายกขึ้นหิ้งให้
อ
า
เขาแล้วเป็นอีกหนึ่งไอดอลของเราแล้วกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาเก่งแล้วก็พอแบบไปมองย้อนการทำงานของเขามาอะไรเงี้ยเขาเป็นคนสู้มาก
อืม อืมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่
เขาทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออมี
อืมอืมอืม
passion
กูไปงานโตตี้ <laughs> กูเมาเนี่ย
เออเออเออ เกิดอะไรขึ้น
คือไม่ได้รางวัลกันเขาก็ให้สัมภาษณ์คนอื่นขอบคุณค่ะ เจฟหล่อมากเลยค่ะ
ค่ะก็เมื่อกี้เห็นพี่เจฟขึ้นจอพี่เจฟหล่อมากค่ะขอบคุณค่ะ เอ้ยเราก็สมองก็ไม่ได้คิดอะไรเลยโอ้ยชิลมากฟังพี่แฮนตอบแล้วหน้าจอเขาจับพี่เจฟพอดีฟึบ
อ๋อ
สมองก็เลยตอบทันทีเลย
ว่า
พี่เจฟหล่อมากค่ะ แค่นั้นเลย
กูชอบมากเลยอ่ะ
มัน sudden ไง
มัน
ใช
เข้าใจปะเขาจริงใจ่หรือเขา
แสดง
สัตว์เด่นสัตว์เด่น
รู้สึก
เออ
หมายว่าเป็นคนเธอเป็นคน
เลิศ
sensitive ไหมเป็นคนแบบ
โอ้ย เห็นอย่างเงี้ยมาก
sensitive มาก
มาเขาบอกว่าตกหลุมรักง่ายมากเป็นคนจริงไหม
จริงเปล่า
ใครบอกอะ
พี่ทำกันบ้าน
จริงไหมล่ะ
ใครบอก
มา
จริง
พี่
อะ
ไหมล่ะ
ทำการบ้านมา
เขาบอกว่าตกหลุมรักง่ายมากแล้วก็บอกว่าถ้าสมมติเป็นตัวอกหักก็คืออกหักบ่อยมากจริงเอาเอางั้นเอาประเด็นแรกก่อนตกหลุมรักง่ายมากจริงไหม
จริง เรารู้สึกว่ามันคือการที่เขาแบบใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเราสมมุติว่า ช่วงนี้เราชอบกินสิ่งเนี้ยแล้วอยู่ดีเขามาแบบสังเกตว่าเฮ้ยชอบกินอันนี้หรออะไรเงี้ยมันรู้สึกเขาทำให้เราพิเศษอะ
ไม่ใช่สิ่งนี้นะ อ่า
อ่าเข้าใจแล้วส่วนใหญ่เราจะอกหักกันยังไง
เราเป็นคนรักใครอะไรเงี้ยเราเราเทใจไปให้เขาเยอะ
ค่อนข้าง all in ไหม
อืม
ใช่ all in เลย
all in เลย
แล้วพอแบบมันไม่ได้กลับมาเท่ากันอะไรเงี้ย
อืม
มันก็
ผิดหวัง
ใช่ผิดหวัง
อ้าวแล้วถ้าเราถ้าสมมติเวลามันไม่เท่ากันหรือเรารู้สึกน้อยอกน้อยใจเราเก็บหรือเราพูดโดย
อืม
เคยเคยเป็นคนเก็บแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่าเออบางทีเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ
ปกติ โอเค
อืมอืมอืม
เราต้องการอะไรเงี้ยเราก็เลยพูดแต่บางครั้งอ่ะเรารู้สึกว่าถ้าให้เราต้องพูดแบบ
อืม
ทุกอย่างทุกอย่างที่เราต้องการอ่ะคือฉันไม่ใช่แม่เธอ you know I'm not your mom อ่ะคือมันคือมันต้องมีแบบ
คือ อืมอืมอืม
common sense บ้างอ่ะพี่แบบสักนิดนึงอ่ะเออไม่ไม่ใช่แบบ
ให้ฉันบอกทุกอย่างให้เธอทำคือมึงเป็นหุ่นยนต์ปะหรืออะไร
แต่บอกว่า
กูชอบนะ
คือบอกบ้าง
คือคือมันมันคงมีใครขึ้นมาแหละมันก็เลยพูดแบบ
เข้าใจ
มันมีอะไรขึ้นมา
specific
คือกูต้องบอกทุก
ในหัว
เออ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 เข้าใจ
อย่างเลยใช่ไหมอะไรอย่างงี้
มันอยู่ที่ balance มากกว่า
อืมอืม
อืม
เออบางเรื่องเราก็บอกได้เขาก็ปรับแต่บางเรื่องมันก็ต้องแบบเออนิดนึงแบบ คิดได้เองบ้าง
อย่างเช่นสมมติเรื่องที่มันเกิดเคยเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ต้องให้บอกซ้ำอะไรอย่างงี้ต้องเรีย่นรู้
ใช อืม
ใช่ปะ
นี่มีความในใจอะไรกันเป็นพิเศษบ้าง
ไม่ไม่แค่แค่ช่วยคิด
เออช่วย
ช่วยคิด
เออ
คิด
เฉย
แต่มันมีพอยต์หนึ่งที่น่าสนใจมากเขาบอกจริงเธอคือขี้อายมาก่อน
อือหือ
หรอ
พันเป็นคนขี้อายขี้อายยังไงวะ
เวลาไปโรงเรียนอะหนูขี้อายมากหนูแทบจะไม่พูดกับใครเลยแบบ
อืมอืมอืม
ไม่กล้าพูดอะแบบสมมติตอนร้องไห้ใช่ไหมคือเดี๋ยวคนอื่นจะแบบอ้าคิดถึงแม่เลยพันจะแบบ
ลอง หยดหยดเหรอลูก
อ๋อ
อย่างนี้เลยจริงๆพี่
เนอะ
แล้วแล้วแล้ว
น้องนางเอก
แบบเราเงียบมาก
แล้วแล้วแล้วยังไงชีวิตเรามันดำเนินเดี๋ยวมันมีจุดเปลี่ยนไหม
อันนี้หนูต้อง ยกความดีให้คุณแม่ เพราะว่าคุณแม่อะส่งเสริมให้แบบเป็นในกิจกรรม
อืม
ให้เราไปถือธงให้เราไปแบบเดินขบวนเป็นชีลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนคุณแม่ก็แบบ
อ๋อมันก็ express
support เต็มที่
อืม
มันกลายเป็นว่าพอหนูไปยืนอยู่บนเวทีบ่อยๆอะมันเป็นความรู้สึกเคยชิน
อืม
อ๋อมันชิน
อืมอืม
กลายเป็นรู้สึกว่าอยู่บนเวทีอะฉันไม่ได้อายฉันไม่ได้เขินแต่มันเป็นแบบพื้นที่ปลอดภัยของฉันอะไรเงี้ย
เรื่อยๆอืมอืมฉันทำได้
อ่า
อ๋อมันอยู่จนชิน
เออมันเลยรู้สึกกลับกันมั้ง คือหนูรู้สึกว่าลึกๆแล้วตอนเนี้ยจริงๆจริงๆเราไม่ใช่คน confident ขนาดนั้น
อืม
เรารู้สึกว่าไอ้ภาพที่แบบหลายๆคนเห็นว่าเฮ้ยเราเป็นคนมั่นใจอะ
อืม
มันแอบเหมือนแบบอีกร่างหนึ่งเหมือนกันนะ
อ่
อืม
เหมือนเราบิว
อ่าเป็นตัวเราอีกคน
า
ใช่บิวตัวเราใหม่คนหนึ่งเพื่อปกป้องคนเราวัยเด็กนะตอนนั้นอะไรเงี้ย
หนึ่ง
อ่า
อยากรู้ว่าแล้วถ้าสมมติว่ามันมีน้องวัยรุ่นละกันดูดูรายการอยู่ตอนเนี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยเขาก็เป็นคนไม่มั่นใจแบบไม่กล้าทำอะไรไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกทั้งที่เขา
อือฮึ
อืม
อยากทำอะไรเงี้ยพันมีอะไรอยากพูดกับเขาไหม
เอาตรงพอหนูเริ่มโตมาเหมือนหนูเริ่มปลงมากขึ้นรู้สึกว่าแบบทำไปเหอะถ้ามันไม่ได้แบบว่าเดือดร้อนใครอะไรอย่างเงี้ยถ้ารู้สึกว่ามีความสุขแล้วอยากลองวันนี้อยากลองแต่งเสื้อผ้าแบบนี้ฉันอยากร้องเพลงแบบนี้ก็ลองทำไปเหอะใช้ชีวิตแต่ละวันลองผิดลองถูกไปแล้วก็มีความสุขกับทุกๆวันดีกว่า
อืมอืม
พ่อเป็นคน all in กับความรัก
อือหือ
ขี้หึงไหม
ส่วนตัวนะรู้สึกว่ากลางๆ
อ่า
อืมจริงๆ
ส่วนตัวแสดงว่าส่วนตัว
อ่ะกูแค่อยากคุยแล้วเออ
ยิ้มก็ยิ้ม
อะส่วนตัวกลางๆแล้วแล้วถ้าคนนอกมองล่ะ
ยังไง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 
แอบขี้หึงนิดนึง
อ่ะอธิบายตัวเองกลางๆของเราขอบเขตมันเป็นยังไง
หนูรู้สึกว่ามัน depends on แต่ละคนด้วยว่าคนคนนั้นอ่ะเขา treat ให้เรารู้สึกยังไง
อ่าน่าไว้ใจไหม
อืมอืมอืม
ใช่คือถ้าสมมติว่าเขาแบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราสำคัญหรือว่า
อืม อืม
เราแบบ เป็นที่หนึ่งในใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเพื่อนผู้หญิงเขาจะแบบไปเที่ยวกับคนหลายๆคนอะไรเงี้ยมันมันก็ได้อะมันเรา
เที่ยว
เนี่ยมันอยู่ที่
ไม่ติดอยู่แล้ว
อ่าอ่า
ไว้ใจ
ใช่แต่ว่าถ้าแบบว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย
อ่าอ่า
you you ภูมิใจที่มีเราหรือ you แบบ wanna show off อะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยถ้าไปอันเนี้ยแล้วมันจะไปกับใครปะวะ
อืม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  อ่
ถ้าทำนู่นทำนี่ทำนั่นมัน
อืมอืมอืม
า
จะแบบแอบซอกแซกกับใครหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้มากกว่า
เธอเป็นคนมี
อืมอืมอืม
sense ปะ sense แบบเรารู้ว่าคนเนี้ยเป็นเพื่อนกันจริงกับบางคนมันจะรู้ว่า
อืม อีนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
เออมึงมีอะไรบางอย่างอะ
ไม่ใช่แล้ว
มีไหมเธอมีคนมี
เออ
sense นั้นไหม
มีมันโอ้ยพี่หนูรู้สึกว่าบางครั้งเส้นหนูก็แรงเกินจนหนูแบบ มึงหรือว่ากูไปเป็น sixth sense ดีวะอาจจะได้อยู่
แล้วเราจัดการไงเวลามันเกิดขึ้น
ไปที่เที่ยวที่หนึ่งเที่ยวที่หนึ่ง
มาอีกแล้ว
เออสมมติ
แอตตี้
ชอบมา
เก่งมาก
แอตตี้คูตี้
เป็นเพื่อนกันมามากันหลายๆคนเต้นเต้นกันอยู่
อืม
ชีสนุกสนานอียะขำนู่นนี่นั่นเหมือนเพื่อนกันมากแต่มึงเซ็นได้เลยว่าจริงๆแล้วมึงไม่ได้บริสุทธิ์
เออ ผู้หญิงอะไม่ได้คิด
ไม่ใช่
ใจ
เออไม่
เราจะทำยังไงกับตรงนั้น
หนูจะคุยกับตัว partner เรา
อ่า
อืมอืม
ถ้าสมมติ partner เขารักเราจริงๆอ่ะคือใครจะเข้ามาทำอะไรมาชอบเขาอ่ะมันไม่สะทกสะท้านอยู่แล้ว
เขาก็จะออกมาเขาก็จะมีสเปซ
อ่
ใช
ของเขา
า
่
เอง
ซึ่งหมายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเธอจะเข้าไปตอนนั้นเลยไหม
แต่ว่า หนูจะรอแป๊บนึงก่อน
เราแบบนึง
อย่าเราอยากดู react เขาไงว่าเขาจะแบบ reaction ยังไงหนูรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเขาแคร์เราจริงๆอ่ะ
เออ
เขาต้องแบบเฮ้ยแอบดู react เราแล้วแหละว่า
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าแบบ
เราโอเค
reaction
โอเค
ไหม
เราโอเคไหม
ไหม แล้วถ้าไม่ดูไม่ดู reaction เรา
มันบอกมันไม่ได้คิดอะไรเอาก็นึกว่าเพื่อนกันสนุกสนุก joy ๆไม่ได้
เออแล้วก็เขาเริ่มเมาแล้วแล้วเขาก็แบบไปเรื่อยๆอ่ะ
โง่โง่ นี่ก็จะใช้วิธีบอกนั่นแหละ แล้วก็ดู react เขาว่า เฮ้ย ถ้าเขาแคร์เราจริงๆอะสิ่งเนี้ยมันทำให้เราไม่โอเคอะเขาต้องไปคิดแล้วว่าเขาจะต้องปรับตัวยังไงหรือทำยังไงให้เรารู้สึกโอเคขึ้น
อืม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 
แล้วถ้าขอสลับ
อือฮึ
คือต้องยอมรับว่างานของเราคือเราก็ต้องเต้นเรามีความเซ็กซี่เราต้องเจอคนถ้าคนนั้นเป็นคนขี้หึงได้ไหม
จริงๆได้นะเอาตรงชอบด้วย
เออ
ฉันว่าแล้วเขาชอบไม่สนใจไง
รู้สึกว่าเราโดนห่วง
เออ
ชอบไม่สนใจ
ใช
ที่แบบที่สุดของเรา
่ หนูรู้สึกว่าการที่เขาแบบเขางอนเราหรือว่าเขาหึงเราอะไรเงี้ย มันแสดงว่าแบบ เออเขาเขาสนใจเราเขาแคร์เราอะไรเงี้ย
เขาสนใจเรา
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าชอบ
แล้วถ้าเขาบอกว่าพันแต่งตัวเซ็กซี่พี่แบบไม่เอาไม่อยากให้ใส่แบบนี้ได้ไหม
คือแต่ว่าถ้ามาเป็นเรื่องของแบบเสื้อผ้าถ้าห้ามใส่อ่ะ
เออเสื้อผ้าเสื้อผ้า
อันนี้คือไม่ได้ อันนี้คือจบเลย เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเราชอบที่เราแต่งแบบนี้คือตักเตือนกันได้นะว่าแบบ
เออเออ
เออ
เธออันนี้มันแอบแบบเกินไปนิดนึงก็เอ้ยอาจจะแบบมีเสื้อคลุมหรือว่าเปลี่ยนชุดให้ได้
เออ
เออ
แต่ถ้าจะมาแบบอุ๊ยห้ามแต่งแบบนี้เปลี่ยนไม่
ห้ามเลย
น่าจะอยู่กันไม่ได้
ได้ no
อยากรู้ว่าเรื่องความรัก
เออ
วง โฟร์ อีฟ ถ้าสมมติว่าเธอมีปัญหาเรื่องความรักละกัน
เออ
อ่าฮะ
เลือกจะปรึกษาใคร
ยกหูหนึ่งที
ถ้าปรึกดูช่วยไม่ได้เลยช่วยไม่ได้เลย
ไอ้พันตลก
ช่วยไม่ได้เลยเหรอทำไมอ่ะทุกคนทุกคนทุกคนมีแบบปัญหาของตัวเองเหรอหรืออะไร
ตลกตลกมีตั้งหกคน
คือคือหนูว่ารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าหนูมีปัญหาใช่ไหม
เออ
โทรไปหาอาจจะเป็นอีเจ
เจ
เจ๊ไม
เจมายอะไรอย่าง
อ่าเจไ
้เออ
เงี้ย
ม
คือมีความรู้สึกว่าเจเป็นคนที่จะให้ข้อคิดอะไรเรามาในแบบที่เราแบบโอ้เออว่ะจริงด้วยแอบแบบปงๆนิดนึงอ่ะแบบเออก็จริงมันเป็น
จริงด้วย
fact มันเป็นสัจธรรม
น้องไมค์มีความ
เออ
ที่เราต้องยอมรับอะไรอย่างเงี้ยใช่พี่หนูก็เลยรู้สึกว่าการที่โทรไปหาเจอ่ะมันอาจจะแบบทำร้ายจิตใจนิดนึงแต่ว่ามันจริง
ปงปงชีวิตจริงเออ พี่ชอบมาก
อ่
มันจบ
เออ มันเป็น
เออ
า
fact
อันนี้คือทางปัญหาแต่ถ้าสมมติฉันจะเที่ยวไอ้นี่คือเที่ยวมันมากจะโทรหาใคร
พี่โจ
โจลินนะหร
โจลิน
จริงเหรอ
อ
โจลินเที่ยวเหรอโจ
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอโจลิน
โจเป้าหมาย
เออ
เลย
ถัดไปของเรา
ซัมซิงเหรอ
จริงปะ
เออ พี่โจ
ไม่น่าเชื่อ
พี่แฮนอะไรอย่างงี้
อ่
อ่าแฮน
ฮาน่
า
ใช
า
ด้วยแฮน
แทนแทนแทน่แทน
ฮาน่า
ด้วย
แทน
ตลกเนาะจังหวะมันพิเศษ
เออ
ตลกมาก
มากแบบไม่มีใครเหมือน
เกิดมาแบบเพื่อเป็นตลกด้วยอ่ะไม่ใช่แค่ศิลปินอ่ะ
<laughs> จังหวะมัน comedy อ่ะฮาน่า
ทีนี้มันจะมี session จริงๆแต่ใครมาตรงเนี้ยจะโดนถามตลอดว่า
อือหือ
เออ
คิดว่าเพื่อนเราเหมาะกับคนแบบไหน
โอ้ยหนูจำได้ที่ถามเจ้ไหม
โดนหมดโดนหมด่ซึ่งแบบอยากรู้ว่าแล้วเรามองคนอื่นน่ะ
ใช ใช่
อ๋อหนูรู้สึกว่าพี่มายเป็นคนแบบสบายๆง่ายๆหนูว่าแค่แค่มีเวลาให้เขา
อืม
อ่า
ใส่ใจแล้วก็ดูแลส่วนเรื่องอื่นไปคุยปรับจูนกันได้
โอเค
อ่ะโจโจ
หนูว่าต้องมีความแบบเป็นคนกระงุ้งกระงิ้งด้วยอ่ะเออ
มีเป็นมุ้งมิ้งเหรอ
จริงต้องเป็นผู้ชายที่เรารู้สึกว่าสามารถแบบเป็นคนที่ดูแลเขาได้แล้วก็มีมุมที่แบบอ่อนโยนให้เขา
อ่า
อ๋ออ่าอ่ามีอ่ะเข้าใจ
อ่าอ่อนโยน
มีมีสองอย่าง
เข้าใจ
พี่ออมคือมันกระมันโจ่งแจ้งอยู่แล้วอะเนาะเออ
ไอ้ตอนบิ๊กเจเป็นคนชัดเจน
ก็คือเป็นคนที่แบบโตแหละพร้อมสนุกพร้อม enjoy กับเรื่องแบบเลื่อยเปื่อยอะไรของ
อื ม
อืมอืม
เขาพร้อมที่
เออ
อืม
จะแบบติงตองไปด้วยกัน
ฮันน่ามา
พี่แฮนเหรอคนรวย
แปลว่าคนรวย ทำไมอ่ะไอ้น่ามันแบบไลฟ์สไตล์แพงเหรอกินโอมาคาเซ่ตลอดเวลาเหรอ
ทำไมอ่ะ
กูชอบมากคนรวย
คือคนที่เข้าหามันเป็นคนรวยหมดเลยเหรอ
อ๋อเป็นคนมีวาสนาเฮ้ย
ใช่ เหมือนแบบเกิดมาพร้อมดวงว่าแบบกูจะต้องมี partner รวยอะ
รอดว่ะ
จริงๆฝ้ายปะ
อ่ะต่อ ฝ้ายอ่ะฝ้าย
ไปไป
ฝ้ายอะมันเคยพูดกับหนูบ่อยมากว่าแบบอยากดูแลชอบเป็นคนแบบดูแล
อ๋อใช่
อยากดูแล
take
ใช่ใช่ใช่ฝ้าย
เขา
care
ฝ้าย
อ๋อ
เขาดูแลเก่ง
จะเป็นสายดูแล
ใช่หนูก็เลยรู้สึกว่าคนที่เหมาะกับฝ้ายต้องเป็นคนที่แบบเขามีความน่ารักอยู่ในนั้น
อืมอืม
ไฟสามารถดูแลได้
เพราะว่าฝ้ายจะอยากดูแลใช่
อ่า
อ่าใช่ใช่
แต่
โอเค
ใช่
กลับกันก็ต้องดูแลฝ้ายด้วย
เออ
คือดูแลกันไปดูแลกันมา
เออ อืมใช่
อ่า อ่ะอ้ายป่ะต่อไปอ้ายป่ะ
อ่ะอายอ่ะอายอุ๊ยยากเนาะอ่ะอายอ่ะเพราะรู้สึกว่าถ้าสมมติว่า
จริงน่าคิด
กับเด็กด้วยอ่ะ มันก็อาจจะดูแบบงงแงงงแงไปหมดเลยอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าแบบ
เออเออ
โตหน่อย
มีเป็นผู้ใหญ่มันก็อาจจะแบบ contrast ที่เข้ากันอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม
ไหมอะไรอย่างงี้
บ้าง
จริงแต่ไอจริงๆเดายากเหมือนกันเนาะ
แล้วเธอล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ที่จะไปตอบเธอเป็นแฟนแบบไหนก่อนถ้าสมมติว่าเธออยู่ในความสัมพันธ์
ฮะ คือหนูว่าหนูจะมีหลายมุมมันอาจจะมีบางมุมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นแบบเราอยากเป็นน้องพันธุ์วัยห้าขวบบ้างอะไรเงี้ย
อ่
เออ
เอออยากอยาก
พี่
า
โดนโ
อ้อนบ้างอะไรบ้าง
ออนออนเด็กๆ
อใช
เออตัว
พัน
โอโอ
เล็ก
ห้าขว่บเป็นยังไงคะห้าขวบเป็นยังไง
ไม่เอาไม่เอาเราเราเก็บไว้ให้เขาสิ
เอ
อ่า
เออ เราจะมาทำให้คนอื่นดูด้วย
อ
จริงเธอได้แค่ดูไม่ได้แตะเข้าใจ
พิเศษ
เออเข้าใจ
ไหม
เข้าใจเออ
ไหมเออ
แล้วก็บางทีเรารู้สึกว่าบางทีเวลาเรารักใครมากๆอ่ะมันจะมีความเป็นแม่ออกมาด้วย
อ่าอ่า
เออก็ดูแล take care เขาเป็นห่วงใด
เออแบบ ใช่บางทีก็รู้สึกว่าอุ๊ยกูเริ่มเหมือนแม่กูแล้วไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยบ้างอืม
มีความดูแลมีความดูแล
อ่างั้นกลับมาที่คำถามเดิมหลังจากซอกแซกคิดว่าณวันเนี้ยคนแบบไหนเหมาะกับเราเอาเอางี้สักสามอย่างที่คิดว่าเออสามข้อนี้แหละคงจะประมาณนี้แหละค่ะพี่อ่ะอย่างเงี้ย
อ่า โอเค คือด้วยความที่หนูเนี่ยได้รับแบบการ train มาจากแม่ๆหลายคนแล้วว่า
อืม
พันโตไปนะลูกสุดท้ายแล้วอะเราต้องเลือก คนรวยคนรวย
เอาคือสามารถดูแลชีวิตตัวเองได้
ๆโอ้ย
ใช่
มีฐานะทางการเงินที่ดีอย่างนี้ละกัน
มั่นคงอ่ะ
เออ
อ่าอันนี้
มั่นคง
มั่นคงถูกต้อง
เออ สอง
หนูชอบคนหล่อ
เฮ้ย
แป๊บนึง
หนูชอบคนหล่อพี่
กูขอเรียนชอบคนที่จิตใจมึงหนึ่งรวยสองนั่นสองอะไรหรอเออเลิศไอ้พัน
ไอ้ทัน
คนโรแมนติกคนโรแมน
อ๋อก็โร
เออ
ติกเออตอบตอบจริงจังบ้างอะไรบ้าง
แมนติ ก รัก
รวยหล่อโรแมนติก
ว้าย
เออ
อ่ะเอางี้เพราะจริงๆพันยี่สิบเอ็ด นี่คือช่วง
ใช่
explore ซึ่ง
ใช
จริง
มึงคิดดูถ้ามึง
่
manifest รวยหล่อแล้วก็โร
โร
โร
แมนติก
แมนติก
แมนติกอ่ะ
ตั้งแต่
เออ
เฮ้ย
ยี่สิบเอ็ด
เข้าใจปะ
แล้วตอนนี้สามข้อเป็นอะไรบ้าง
สมมติว่าเราเป็นเราเป็นพี่สาวแชร์กันถ้าเป็นเธอสามข้อที่เธออยากได้ทุกวันนี้คืออะไรต้องหล่อไหม
เผื่อ manifest เผื่อ manifest ไหนเผื่อเราจะ manifest
เราศัลยกรรมได้ ไม่เป็นไรสมัยนี้มันมันมันเติมแต่งกันได้หมดอะ
อ่ะจริงจังบ้างแต่ท้ายๆละท้ายๆละ
เออเออ ชีวิตนี้พันต้องการอะไร
เป็น feel แบบความฝันสูงสุดอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออเออเออ
โอเคเออเออ
พันอยากมีครอบครัว
อ๋อ
อ่า
แสดงว่าเป็นคนอยากมีครอบครัว
มาก
คือชอบเด็กไหมอยากมีลูกอย่างนี้ไหม
ใช่อยากมีลูกเวลาเวลาเห็นเด็กืแบบชอบแบบเข้าไปเล่นด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอยู่กับเด็กแล้วมันแอบแบบจะลงใจดีไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยเออ
อ ม เออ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 
ดูแลใครสักคนหนึ่งด้วยแบบความรักของจากแบบทั้งเราแล้วก็ทั้งแบบอีกคนหนึ่ง
แล้วก็
อืมอืม
อืม
ใช่
อ่ะณวันนี้คิดว่าตัวเองชอบที่จะมีแฟนหรือไม่มีแฟนมากกว่ากันนะวันนี้
ไม่มีละกัน
โอเค
อืม
อืม
รู้สึกอิสระดีอะไรเงี้ย
ใช
ไม่มีไม่มี
่
โอเค
แต่ว่าความจริงก็อยากมีอยู่ แต่หมอดูบอกว่าช่วงนี้ถ้ามีมันก็จะไม่ได้ดีขนาดนั้นไง
อ๋อ
เออ
หนูก็เลยตอบว่าไม่มีไปก่อน
เป็นคนมูไหม
มีหมอดูประจำตัว
มีประจำตัวเลย
วันนั้นหนูทำคอมหายแบบพกพาอะไร
เออ
เออ
อย่างเงี้ย
เออ
หนูไม่ได้หาก่อนนะหนูโทรไปหาหมอดูก่อน
ว่า
ว่า
คอมอยู่ไหม
แม่ไอคอมเครื่องนั้นหนูอะมันหายไปไหนไม่รู้ เอาไปข้างนอก เขาบอกว่าเฮ้ยใจเย็นพันเราลองหาในที่แบบที่บ้านก่อน
เออ
เออเราหาที่บ้านก่อนเพราะว่ามันขึ้นมาว่ามันอยู่บ้านมันอยู่ในที่มืดๆอะไรเงี้ย
เฮ้ย
อืม
ใช่ แต่ว่ายังหาไม่เจอตอนเนี้ย
ก็มืดเกิน
ตอนนี้ก็ยังไม่เจอ
มืดเก
หาไม่เจิอ
น
อยากให้พูดหนึ่งคำให้ โฟร์อีฟ
อ่า
เออ
แต่ละคน
อ่าอ่า
พร้อมหนึ่งสองสามโจลิน
เท่
เออ
เออ มา
ไม่
สวย
อ่า
แฮนนา
ตลก
อาย
นางเอก
ฝ้าย
โย
โยโย่
เออ โยตาออม
เอเนจีออก
ติงตอง
อ่า
ครบยังวะพัน
พันโนแซ่บ
อ้าว
เลิศ
ที่สุดอยู่แล้วน้องเราอ่ะคำถามสุดท้ายแล้วค่ะอยากอยากรู้ว่าพันในวัยนี้ความรักคืออะไรสำหรับเธอ
เลิศ เออ อืม
สำหรับหนูการมองใครสักคนด้วยความรักอะมันเหมือนกับว่าเราแบบโอบกอดเขาทั้งในด้านที่ดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดี
อืมอืม
เพราะว่าเวลาที่เรารักใครสักคนอะไรอย่างเงี้ย คือเราเห็นแหละว่าเขามีข้อไม่ดีอะไร แต่ว่าเราเลือกแล้วที่จะมองแล้วก็รับได้แล้วก็เลือกที่จะอยู่กับเขา
อืม อืม
รอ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  support ทุกผลงาน
เออเธอฝากผลงานหน่อยสิ
ขอบคุณค่ะ
ฝากซีช่วงนี้ทำอะไรอะไรยังไงบ้างเธอรู้ป่ะทุกครั้งที่
ตอนนี้
เอ็ม วี เธอออกมาฉันจะชอบนั่งมองหน้าเธอ เอ็ม วี ที่พี่ว่าแบบพี่ดูแล้วพี่มองไม่หยุดคือ Hot to Hot
จู่ฮอต
คือ
จริง
หน้ามึงอ่ะมันคือมึงอยู่แถวหลังแต่หน้ามึงวิ่งมาข้างหน้า
ใช่
ใช่ใช่อีอี
เราทุกครั้งที่กล้องจับหันมาฟึบคือมัน
กูจะแบบมึงมาแล้ว
เอาได้ทุก
เขาเรียกว่า energy พุ่ง
เอ็นจะได้พุ่งมาก
ทะลุทุก blocking ใช้คำนี้ทะลุทุก
สนุก
Energy
blocking
มันเลิศมันเลิศ
พง
อ่ะช่วงนี้ทำอะไรนะว่าเซว่าเซ
ขอบคุณครับ ไล่ทัวร์งาน fest แล้วก็คิดว่าปลายปีนี้ก็คงมีงาน fest เข้ามาเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วย
ติดตามได้
ติดตาม
ใช
เลย
โฟร์อีฟด้วย
่ค่ะ
ทุกงานที่น้องไป
นะคะเฮ้ยแต่เธอทำช่องด้วยนี่เธอมีช่องปะ
search นะคะ ฮะ ช่องชื่อพันชี่นี่แหละค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้าง เพราะแล้วแต่อารมณ์ เดี๋ยวก็อยากเป็นบล็อกเกอร์ เดี๋ยวก็อยากเป็นศิลปิน เดี๋ยวก็อยากเป็นแบบโชว์เต้น แล้วแต่เป็นความแบบคาดเดาไม่ได้
เออ
แต่ว่าฝากติดตามด้วยนะคะ
ไลฟ์สไตล์
ด้วย
ถูกต้อง
<coughs> นะคะฝากติดตามน้องพันทุกช่องทาง
ฝาก น่ารักมาก
เลิศเลิศเลิศเดี๋ยวพูดชื่อรายการพร้อมกัน
แซ่บเลิศ
โอเค
ยังไงไหนเล่าเดี๋ยว
แบบแบบสไตล์เธอเธอพูดอืม
ได้เลย
ยังไงไหนเล่า
ยังไงไหนเล่า
อืมเหมือนชิปมังเลย
สูง
เคค่ะทุกคนขอบคุณค่ะพาน
เลยมาก
thank you มาก thank you นะ
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe จริงๆเหลือตาออมให้เดี๋ยว
ครับ
เออ
ใช
เจอกัน
่
เดี๋ยวไปเจอกันตาออมเดี๋ยวเจอ
โอเค
หรืออยากให้ใครมาก็พิมพ์มาได้นะจ๊ะ
ตาออมนะ เกจ้าบ๊ายบาย
เย้ บ๊ายบาย